สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันนะคะคำพันธุ์จะตำส้มค่ะ เนี่ยตำส้มพี่น้องแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ มา ดูเลยค่ะ <coughs> วันนี้ครูฤทธิ์ เอามีดใหญ่ให้ นายย่านแท้เนาะมีดเลยเนาะ ปึ๊บใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศเยอะๆแซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ กินส้มตำน้ำกันเด้อค่ะเด้อ มะนาวเก็บมาจากสวนค่ะ กับครูฤทธิ์เก็บมาจากสวนน้องสาว ครูฤทธิ์บอกว่าให้ใส่มะเขือด้วย จัดไปค่ะ มะเขือแก่นะ ต้องเอามะเขืออ่อนใส่ โอ้มะเขือแก่ แค่นี้พอค่ะมันแก่ มาบัดเนี้ย ก็จะเป็น น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ2 ทัพพีไปเลยค่ะ2 ทัพพีไปเลยนะคะพี่น้องเพราะว่า ดมมะละกอแล้วเยอะอยู่ น้ำตาลปลายช้อนใส่ไปค่ะ ต้องใส่น้ำตาลนำด้วยค่ะพี่น้อง โคเละโคเละโคเละ อันนี้มีถั่วด้วยนะคะเนี่ย ใส่ถั่วพร้อม แซ่บๆเลยเนี่ย ไปบ่เนี่ยใส่เลย ใส่เบิดเลยค่ะพี่น้อง ใส่เบิดเลย กินสองคนนี่แหละ โอ้ ที่ใส่ รู้สึกว่าต้องใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึง อีกหน่อยนึงด้วยค่ะพี่น้อง ก็ดูแล้วยังไม่ได้ฝืดยังไม่ ลื่นเท่าไหร่ ใส่แซ่บกันด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ออด ครับใส่ผงนัวนิดนึง ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะพี่น้อง ให้มันแซ่บ ทำให้น้ำออกอย่างน้อย โอ้พอแล้วค่ะ โคกนี่ ผู้ริดซื้อโคกมาให้ใหม่นี่โอ้ สุดยอดเลยเด้อค่ะพี่น้อง มาบัดเนี้ย เทใส่ถาดเลย ถาด โคกกระติแบกบ่ไหวพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เทใส่เลย ป๊าดพี่น้องเบิ้ง โอ้นะพี่น้องเบิ้งค่ะ สุดยอดเลยเด้อค่ะเนี่ยโอ้นะ ป๊าดตำถาดตำถาด มาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อป่ะเนี่ย นี่ค่ะ ผักอะไรกินกับทีนี้ ถั่วด้วยค่ะพี่น้องกินกับ มีถั่ว ฝักยาว มากินน้ำกันด้วยค่ะพี่น้อง เผ็ดแต่ว่าน่ากินแซ่บกับมือเนี่ย ว้าย เอาอะไรกลับอีกทีเนี่ย มะเขือเลย มาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน นี่ค่ะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นแคบหมู ใส่แคบหมูลงไป กินกับแคบหมูด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้เป็นแต่แซ่บนี่เพียง โอ้โหโอ้โหโอ้โห เพียพี่น้อง แซ่บๆเลยค่ะมากินน้ำกันด้วยค่ะคุณนะโอ้ยเมนูสุดเด็ดโคมพันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มตำกับแคบหมูค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องคุณนะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ